ก็สวัสดีตอนบ่ายๆครับทุกคนก็อยู่กับช่องอะตอมออนทัวร์ตู้ทึบแคป Thailand นะครับ ก็สวัสดีผู้ติดตามทั้ง 376 ท่านด้วยนะครับผม ก็ตอนนี้เป็นเวลา จะบ่าย 3แล้วครับ ก็กำลังจะไปดอนเมืองนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 23 นะทุกคน เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ วันปิยมหาราชนะครับ ก็งานแอปเงียบครับ ก็ดอนเมืองสั่งงานด่วนมานะครับ ตอนบ่าย 2นะทุกคน ตอนนี้ก็บ่าย 3ขึ้นของเสร็จเรียบร้อยนะครับ อาหารเสริม 57 ลังนะครับ ก็อยู่แถวนี่แล้วทุกคนแถวแมคโครบางพลีแล้วตอนนี้ ก็ยืนพื้นมา 80 นะครับ ก็ลงของเสร็จ จากดอนเมืองผมจะตีเปล่าข้ามฝั่งมาพระราม 3นะครับ เพื่อที่จะมาขึ้นผ้าไปพานทองวัน ไปปิ่นทอง วันพรุ่งนี้นะครับ ลูกค้าขอเช้านะครับ2เจ้า เจ้าปิ่นทองขอเช้าแล้วก็อีกเจ้าหนึ่งอยู่ในอมตะก็ขอก่อนเที่ยงเหมือนกันนะทุกคนเอาวิ่งอุตลุดอีกแล้วพรุ่งนี้ ก็ที่แรกว่าจะไว้รอรับวันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้ถ้าลูกค้าปลายทางขอเช้าจากพระราม 3ไปปิ่นทอง อย่างน้อยๆมีเกือบ2 ชั่วโมงแน่ทุกคน ก็เลยว่าเอ้าถ้างานเสร็จคืนนี้เดี๋ยวรอรับกลับไปเลยนะครับพรุ่งนี้จะได้ออกไปส่งแต่เช้านะครับ ก็โทรแจ้งลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ว่าเดี๋ยวเข้าไปรับตอนเย็นนะครับ ป้าบอกจะเสร็จประมาณ1 ทุ่มถึง2 ทุ่มป้าบอกก็ไม่เป็นไรผมบอกผมรอได้ เพราะว่ามันมีที่จอดรออยู่นะครับ ข้างหลังตรงพระราม 3นะทุกคน เดี๋ยวไปหานั่งเล่นแถวพระราม 3รอครับ เพราะวันนี้ทางด่วนฟรีนะครับ วิ่งสบายๆเลยครับผม ขาเข้าก็ฟรีครับขาออกจากวิภามาก็ขึ้นเฉลิมมาตัดลงพระราม 3ก็ฟรีครับ แล้วขาออกจากพระราม 3ก็วิ่งเฉลิมมาตัดลงบางนาก็ฟรีครับวันนี้ <laughs> ขึ้นให้อุตลุดไปเลยทางด่วนเนี่ย วันไหนฟรีเนี่ย บรรยากาศวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะทุกคน ก็เดี๋ยวเดินทางกันเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศบางช่วงบางตอนมาให้ชมครับก็ไปดอนเมืองเดี๋ยวพา เก็บภาพบรรยากาศจากดอนเมืองมาพระราม3ให้ชมด้วยครับวันนี้แต่ว่าคลิปจากพระราม3ไปบ้านมันอาจจะไม่ได้ถ่ายทุกคนมันดึก ถ้ามันค่ำแล้วอ่ะโกโปรมันมองไม่เห็นครับกลางคืน แล้วฟิล์มรถผมอ่ะมันมืดด้วย มันติดฟิล์มหน้า80นะครับ ก็เก็บจากนี่ไปดอนเก็บจากดอนไป พระราม3นะครับเดี๋ยวรวมไว้ในคลิปเดียวนะทุกคน ก็ถึงหน้าด่าน บางนาแล้วครับทุกคนหน้าด่านเฉลิมมหานครนะครับ ช่องไหนก็ได้ผ่านฟรีเขาบอก แต่ก็ต้องเข้าเบาๆนะทุกคน ผ่านฟรี1 วัน ไอ รถโล่งครับวันนี้วันหยุด นี่คนที่จอดรถกว้างขวางมากครับ ได้ประมาณ10 คัน ก็ขึ้นหน้าด่านมาก็จะมีปั๊มอยู่ซ้ายมือนะครับ ปั๊มนี้ก็ใหญ่นะทุกคน สามารถเข้าได้ทั้งเฉลิมมหานครหรือว่าลงมาจากข้างบนก็เข้าได้นะครับ ก็เมื่อวานทำรถไปหมดไป450 บาทนะทุกคน ก็เปลี่ยน ลูกหมากด้านซ้ายนะครับตัวหนึ่ง แล้วก็ทำไฟตู้นะครับเพิ่มมาอีกดวงหนึ่งนะครับเป็นข้างละ ไฟหรี่ข้างละ6ดวงนะทุกคนแล้วก็ไฟเลี้ยวข้างละ1ดวงนะครับ ก็รวมเป็นข้างละ7ดวงทั้งหมดมัน14ดวงนะครับแล้วก็ไฟใต้ท้องอีก3หลอดนะครับ ก็น่าจะพอแล้วครับ <laughs> เหลือไฟกระจังหน้ายังไม่ได้ทำนะครับเดี๋ยวหาเวลาว่างๆทำครับ เติมของเรื่อยๆเติมของเรื่อยๆครับผม เพราะของผมไม่ได้ซื้อนะครับ พอดีพี่อาทิตย์แกถอดออกของแกของเดิมผมนะมันชุด5ดวงมันมีอยู่แล้วนะครับ ก็เลยขอพี่อาทิตย์มา2ดวง แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะผมทำเป็นไฟโคมมาทุกคน ที่แรกอ่ะผมติดเป็นหลอด LED หลอดเล็กอ่ะ มันไม่มีโคมหรอกโคตรสว่างเลย แล้วทีนี้รถขี่ตามตูดมันจะแสบตานะครับก็เลยเอาทำเป็นโคมใส่นะครับ ใส่หลอดอันนี้เหมือนเดิมทุกคนหลอดไส้เหมือนเดิมแล้วก็ ครอบด้วยโคมอีกทีนึงนะครับ ก็ไฟหรี่เวลาเปิดไฟหรี่มันก็จะติดนิดเดียวครับมันจะสว่างนิดเดียวไม่ถึงกับจ้านะครับ สว่างพอมองเห็นดวงไฟนะครับ มันก็จะสว่างแค่ในโคมนะครับ มันก็จะไม่แสบตารถที่ว่าตามตูดมานะทุกคน ก็เราแต่งได้นะครับแต่ต้องคำนึงถึงความ ปลอดภัยหรือว่าความเดือดร้อนของคนอื่นด้วยนะครับ จะไม่แต่งจนมันเลอะเทอะเกินไปนะทุกคนผมพยายามจะทำให้มัน เรียบๆคลีนๆนะครับ สไตล์บ้านๆนะครับ พยายามทำให้มันเดิมมากที่สุดอะทุกคน เน้นสะอาดมากกว่านะครับ ก็จะถึงแล้วครับทุกคน สถานีรถไฟฟ้าดอนเมือง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากครับวันนี้ เหมือนฝนจะตกผมว่าไม่ถึง6 โมงเย็นแล้วดูทรงแล้ว น่าจะตกแหละ ถึงบ่าย 3:50พอดีครับ ก็ออกมาตอนบ่าย 2:30นะครับ ก็ชั่วโมงหน่อยๆทุกคน จากบางปะกงนะครับ79 กิโลมั้ง จากที่ขึ้นของมาปลายทางนะครับ ประเด็นคือหนักด้วยนะสีนี้ ลังยาวนะครับรอบนี้ ลังละ10ประมาณ17 โลทุกคน อยู่ไหนเนาะได้ยินแต่เสียง น้ำมันก็จะหมดแล้วครับลงของเสร็จต้องแวะไปเติมน้ำมันก่อนครับ น้ำมันเติมไปตั้งแต่เมื่อวานนะทุกคน300 <laughs> วิ่งไปคลองสามประเวศแล้วก็วิ่งกลับบ้านแล้วก็วิ่งจากบ้านมาดอนเมือง 15:46 น.ผมว่างานน่าจะไปต่อแน่เลยเขาด่วนเกิน ด่วนจัดประหลัดบอก รถอย่างเยอะครับวันนี้ คิวยาวเลยครับ ก็ใครที่จะมาตลาดใหม่ดอนเมืองมอไซค์ไม่ต้องรับบัตรนะครับรับเฉพาะรถยนต์นะทุกคน แต่ส่วนมากมันจะไม่ค่อยมีที่จอดหรอก
กรุณารับบัตรที่ใช้บริการค่ะ
ก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวขอตัวลงของกันครับทุกคนเดี๋ยว พาไปเอาของพระราม3ต่อครับ ก็ลงของเสร็จเรียบร้อยครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา 4:10 น.ครับ 4:11 น.ก็ เดี๋ยวไปพระราม3ต่อครับ เพราะที่นู่นมีที่จอดรถอยู่นะครับทุกคน เจริญกรุง107แยก36ครับ ก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ1 ชั่วโมงครับ37 นาที ก็ตีไปประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ ก็ตาม GPS แล้วบอกว่าให้วิ่งวิภาวดีรังสิตนะครับแล้วก็ไปตัดขึ้นทางด่วนศรีรัตน์นะครับ ก็ผมน่าจะวิ่ง วิภาไปเข้าดินแดงครับทุกคน แล้วก็ขึ้นเฉลิมอันนี้นะครับ ปั๊บ ก็ไปลงตรงถนนพระราม3นะครับแล้วก็วิ่งถนนพระราม3ไปนะทุกคนคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้ไปตามถนนกำแพงเพชร 6
ก็เดี๋ยวออกจากตรงนี้ไปก่อนครับ เดี๋ยวค่อยพลิกแพลงเอาอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะยังไง ก็ไปถึงนู่นประมาณ5 โมงนะครับ ก็ลูกค้าว่าให้ไปรอได้เลยนะครับบางทีก็เสร็จก่อนทุ่มหนึ่งนะครับ อันนี้ลูกค้าแจ้งเวลาเผื่อไว้เฉยนะครับทุกคน ปิดแอปไปก่อนครับ ก็ที่แรกงานผ้ามันต้องรับพรุ่งนี้เช้านะครับแต่ว่าลูกค้า ให้ส่งก่อนเที่ยง2ที่มันห่างกันมากครับก็เลยต้องรับเย็นแล้วก็ไปส่งเช้าแต่เช้าเลยนะครับ ก็แหลมฉบังหนองขามกับ ส่งหนองขามกับอมตะนะครับผมต้องวิ่งลงไปหนองขามก่อนนะครับ เพราะว่าอมตะมันมีประมาณ3ที่นะทุกคน หนองขามมีที่เดียวนะครับ ก็ของน่าจะไม่เยอะครับรอบนี้ น่าจะประมาณครึ่งตู้นะครับ ก็ตอนนี้ผมกำลังจะขึ้นทางด่วนเฉลิมมหานครนะครับทุกคนก็กี่โมงแล้วเนี่ย 16:42 น.ครับ ก็ป้าที่ร้านผ้าบอกว่ามาถึงปลายทางประมาณ6 โมงก็ได้นะแกบอกก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมไปนอน รอประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ จะไปถึงนู่นประมาณ5:30 น.ไม่งั้นก็จะไปจอดปั๊มเชลก่อนเข้าถนนเจริญราษฎร์นะครับ พรุ่งนี้ก็สบายครับไม่ต้องตีเปล่ามารับนะครับก็ไปส่งเลยก็จะประหยัดน้ำมันลงไปได้อีกนะทุกคน ทางด่วนฟรีจ้าวันนี้ ก็ซ้ายไปพระราม 9แจ้งวัฒนะนะครับก็จะวนออกถนน ฉลองรัช ศรีรัตน์ วนออกศรีรัตน์ ก็จะวนเข้าศรีรัตน์ฝั่งนี้ศรีรัตน์ขาเข้าศรีรัตน์ขาออกนะครับตรงนี้ ไปทางพระราม 9มุ่งหน้ามอเตอร์เวย์หมายเลข 7นะครับหรือว่าวนซ้ายไป เส้นโน้นนะครับเส้นที่ว่าผมพาวิ่งไปนนทบุรีนะครับ ก็ส่วนผมจะวิ่งตก ยาวๆป้ายบางนาดาวคะนอง ง่วงนอนทุกคน <laughs> พูดจะไม่เป็นคำเลยแล้ว เพราะวันนี้ว่าไม่มีงานนะครับที่แรกอะเมื่อคืนผมก็เลยตัดคลิป อะไรเรื่อยเปื่อยของผมอะนอนประมาณ 1:00 น.นะ เพราะว่ากว่าจะโหลดเสร็จตัดเสร็จนะครับ ก็พยายามจะลงให้เพื่อนๆดูวันละคลิปนะครับ ว่าแต่ละวันผมทำอะไรบ้างนะครับก็ตอนนี้ก็พยายามเก็บ story ไม่ใช่เฉพาะวิ่งงานนะครับก็เก็บ story ซ่อมรถซ่อมอะไรมาให้ดูด้วยนะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายต่างๆมันมีนะครับ ไม่ใช่ว่าวิ่งแค่งานอย่างเดียวนะครับ ส่วนมากจะถ่ายในรถซะมากกว่าครับเพราะว่าไม่ค่อยถ่าย ในพื้นที่รับสินค้านะครับมันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะทุกคน ก็มีช่องอื่นๆเขาโดนท้วงติงมาเรื่องนี้นะครับก็เราก็พยายาม save ตัวเองไว้ดีสุดครับ ก็ถ่ายแค่การเดินทางนี่ก็คร่าวๆก็พอจะทราบแล้วครับว่าวันหนึ่งเราทำอะไรเราไปไหนนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปถ่ายล้วงลึกขนาดนั้นนะครับ ก็ตรงไปจะไปท่าเรือไปบางนานั่นทุกคนแต่ว่าเราจะเบี่ยงขวาออกไปทางพระราม 2นะครับ ก็ลงสาธุประดิษฐ์นะครับทุกคน
เมตรขับตรงไปตลอด แล้ววิ่งบนถนนรัชดาภิเษก
แล้วก็ไปตัดออก พระราม3นะครับ ก็ลงมาจะเป็นถนนรัชดาภิเษกนะครับ ตามที่ว่า GPS บอกนะครับทุกคน มันต้องเบี่ยงซ้ายนะทุกคน ข้างหน้า เดี๋ยวเข้าซ้ายไปก่อนครับ
ขับตรงไปตลอดแล้ววิ่งบนถนนรัชดาภิเษก แล้วใช้สองช่องทางซ้าย เพื่อเบี่ยงซ้ายเข้าสู่ทางลาด
โอ้ พี่ก็ตัดออกมาหลายเลนเกิน ข้างหน้าต้องเบี่ยงซ้ายนะทุกคน ถ้าตรงไปเป็นทางด่วนนะครับ
ใช้สองช่องทางซ้าย เพื่อเบี่ยงซ้ายเข้าสู่ทางลาด แล้วตัดเข้าไปยังถนนรัชดาภิเษก
ผมยังไม่ได้ตอบป้าเลย มาถึงพี่6 โมงก็ได้จ้า ป้าบอก ส่งสติกเกอร์ โอเคครับ งานกลุ่มอะไรกันเนี่ย กระบะตู้ทึบมีงานรับของส่งธัญญาของ13,200ของนิดเดียว เดี๋ยวนะทุกคนแป๊บนึง อ๋อเยาวราชครับทุกคน เยาวราชคลอง13ครับ เดี๋ยวไล่ดูงานก่อนทุกคน ไม่ได้ไปเชิญครับ ไม่ได้ไปครับเชิญเข้ากลุ่มครับ พี่จะได้วิ่งงาน อะไรกันเนี่ย มหาชัยเมืองชนไก่ฟิต2 ตัน รถคอกบรรทุกนะไอ้วิ่งพวกอาหารสดพวกไก่ฟิตอะมันต้องมีใบนะทุกคน ตำรวจจับนะ มีใบแล้วก็มี ไอ้ใบเคลื่อนย้ายนะครับ มีใบเคลื่อนย้ายแล้วก็ต้องไปปั๊มนะครับ ก่อนเข้าเมืองนะครับ อันตรายนะครับถ้าใครไม่มีประสบการณ์นะ แนะนำอย่าวิ่งครับ
เดินทางต่อ
ว่าโดนมาไม่คุ้มนะครับ
1.5 กิโลเมตร
ก็ผมเคยรับอยู่ครั้งหนึ่งแล้วก็ผมก็ไม่รับอีกเลยวิ่งหมูจากปทุมไป ชลบุรีอะทุกคนไม่มีใบไม่มีเอกสารอะไรให้เลยครับ แล้วก็ไม่ยอมแจ้งนะครับ ผมเคยรับนะครับแต่ว่าผมไม่เคยวิ่งนะทุกคน ก็คือถ้าไม่มีเอกสารอะไรให้ผมนะผมไม่เอาเลยครับ เพราะว่าพลาดมาไม่คุ้มนะครับ ตังดีก็จริงครับ แต่ถ้ามีปัญหามันไม่มีใครมายอมรับให้เราอะทุกคน อ๋อฝึกหัดขับทำไมไปขี่อยู่กลางถนนอย่างนั้นนะ เนี่ย พอสอนก็ไม่สอนให้กันวิ่งสาย ไปสอนอยู่เลนกลางเลยดิ ฝึกก็ฝึกเลนซ้ายก็ได้ออกถนนใหญ่มันอันตรายครับบางที อ้าวพี่คนนี้จอดรองานมั้ง ก็ข้างหน้าเป็นถนนพระราม3แล้วครับทุกคน เลี้ยวขวาแล้วก็ไปเลี้ยวขวาแยกหน้านะครับเข้าเจริญราษฎร์นะครับ โอ้โห ทาง
พระรามที่ 3
ก็มาถึงแล้วครับทุกคน ดูตาผมดิ ง่วงง่วงมาก สงสัยไม่ได้กินกาแฟวันนี้ปกติร่างกายต้องได้รับกาแฟอิน ก็รอ5 โมง 6 โมงเย็นครับ ก็เข้ามาเมื่อกี้รถอย่างเยอะทุกคน อันนี้ผมไปซื้อนะมาฉีดทุกคนไอ้น้ำยาอะไรน้ำยาเคลือบยางดำในซีเจ ยางดำอ่ะไม่ติดมือด้วยเลย100 กว่าบาทมั้งแต่ว่าใช้ได้โคตรนานอ่ะบอกเลยว่าเช็ดพวกเนี้ย เราไม่ต้องเช็ดเลยทุกคนเอามาฉีดไม่ต้องเช็ดเลย ก็ฉีดพวกพลาสติกครับมันก็จะดำ ประมาณนี้นะครับ ก็เงียบมากครับในซอยนี้เจริญกรุง107แยก36นะครับ บ้านมีแต่หลังสวยๆโซนเนี้ย อันนี้เขาขอจอดนิดนึงเขาคงไม่ว่าอะไรมั้งปกติก็จอดได้แต่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันถ้าเขาว่าก็ต้องขยับครับ ขอชั่วโมงเดียว คงไม่ใจร้ายขนาดนั้นหรอก เพราะว่าซอยนี้จอดรถมันชอบมีปัญหานะทุกคน เป็นไรไม่รู้ ก็งงเหมือนกัน ก็เรื่องสติกเกอร์ อันนี้ ผมว่าจะทำแจกในกลุ่มของคนรักลามูประมาณนี้นะทุกคน ประมาณนี้ทำเป็นสติกเกอร์แจกนะครับก็ คุยกับแอดมินกลุ่มอยู่นะครับจะทำแจกพี่ๆที่ว่าวิ่งงาน Lalamove นะครับนัดรับเอา ก็ฟรีนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับผมแต่ว่า เรื่องเพจผมไม่ได้ค่อยไปยุ่งอะไรสักเท่าไหร่ ส่วนมากจะทำของตัวเองมากกว่านะครับไม่ชอบมีปัญหากับคนอื่นนะครับ ขี้เกียจปวดหัวเรื่องผลประโยชน์ ก็คลิปนี้พาเดินทางจาก บางปะกงนะครับมาส่งของให้ลูกค้าดอนเมือง นะครับแล้วก็ตีเปล่าจากดอนเมืองมา พระราม3เจริญกรุง107แยก36ประมาณ30โลครับทุกคน ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องอะตอม ออนทัวร์ตู้ทึบแคป Thailand ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ